คุณเอ๋คะ หน้าผากนูนและหน้าผากปูด ต่างกันยังไงคะ
ก่อนอื่นต้องรู้ว่าหน้าผากสำคัญยังไงหนึ่งในสามของ Golden Ratio บนใบหน้า ผู้หญิงที่หน้าผากแคบ หน้าผากแบน หน้าผากเตี้ย หน้าผากเถิกผากสูงเหมือนแมนจู หรือว่านูนเกินเหตุ ไม่ว่าคุณจะมีจมูกหรือตาสวยแค่ไหนคุณจะไม่แตะคำว่าสวยมากได้เลย ดังนั้นสรุปว่าการที่ทำให้หน้าผากสวยเป๊ะนั้นสำคัญมากค่ะ หน้าผากปูดกับหน้าผากนูนมันคืออะไร หน้าผากนูนคือหน้าผากสวยทำให้ดูอ่อนหวานแล้วก็อ่อนโยน หน้าผากปูดอ่ะคือหน้าผากที่มีกระดูกที่ทำให้ดูแข็งดูดุ ดูเป็นผู้ชายดูแมนอ่ะเรามาเจาะเรื่องทีละเรื่องกัน หน้าผากนูนคือหน้าผากที่โค้งเนียนกำลังพอดี หน้าผากนูนก็คือภาพรวมเนี่ยมันก็จะนูนแบบเนียนๆตรงเนี้ยพอดีพอดีไม่แบนแต่ไม่ปูดเกินไป ความรู้สึกก็คือทำให้หน้าดู soft ดู balance แล้วก็ดูอ่อนเยาว์นะอ่ะนางเอกเกาหลีทั้งหลายส่วนใหญ่ทุกคนหน้าผากสวยหมด ถ้าพูดถึงแบบโดยกำเนิดนั้นก็คือเกิดมามีหน้าผากที่โค้งนูนสวยกำลังพอดี ไขมันใต้ผิวของหน้าผากก็พอเหมาะ ผิวหน้าผากตึงเรียบแล้วก็ไม่ย่นหน้าผากไม่สูงเกินไปแล้วก็ไม่เตี้ยเกินไป เราดูหน้าผากไม่ค่อยสวยตอนเราอายุเยอะขึ้น ถัดมาก็คือหน้าผากปูดหน้าผากปูดคืออะไร คือโป่งเฉพาะจุดเช่นมีก้อนดันออกมาตรงคิ้วมั่งตรงดูแข็งดูขรุขระไม่ balance กับโหนกแก้มแล้วก็จมูก ส่วนบางคนหน้าผากไม่สวยเพราะว่ากระดูกหน้าผากอะค่ะมันยื่นผิดตำแหน่ง กล้ามเนื้อหน้าผากหนาเกินไปดันผิวออกมาหน้าดูดุเพราะว่าเวลาที่แสงตกกระทบอะตกกระทบแล้วมันไม่ balance กับส่วนอื่น จริงๆทุกคนไม่รู้หรอกว่าแสงตกกระทบบนใบหน้าแต่ละคนสำคัญต่อความสวยของคนคนนั้นมาก ดังนั้นก็คือคนควรจะหน้าผากนูนสวย แต่ว่าไม่ควรจะหน้าผากปูดค่ะ